ศัตรูของความสุขก็คือความทุกข์นั่นแหละ ถ้าเราสามารถถอนความทุกข์ออกไปได้ ความสุขมันก็เกิดอัตโนมัติพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเที่ยวหาความสุข เพราะหาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้หรอก แต่ท่านสอนให้เราถอนความทุกข์ออกจากใจเรา อย่างถ้าเราดู อะไรบ้างที่เป็นความทุกข์ เนี่ยถ้าเราจะถอนความทุกข์ออกจากใจเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์การประสบสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ การที่อยากแล้วไม่ได้อย่างที่อยากเป็นทุกข์ ความทุกข์ทางจิตใจเนี่ยมันเกิดจากการที่ใจเนี่ยยอมรับความจริงที่กำลังเป็นอยู่ไม่ได้ ยอมรับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ไม่ได้ อย่างร่างกายเราแก่เรายอมรับไม่ได้ว่าร่างกายต้องแก่ เราก็เลยกลุ้มใจ แต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้มันก็ทุกข์ใจ งั้นถ้าเมื่อไหร่นะเรายอมรับความจริงได้ว่าเป็นธรรมดา ที่เราต้องแก่เป็นธรรมดาที่เราต้องเจ็บเป็นธรรมดาที่เราต้องตาย เป็นธรรมดาที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การที่เราเห็นความเป็นธรรมดานี่แหละธรรมดานี่แหละคือคำว่าธรรมะ ถ้าเราเห็นธรรมะคือเห็นความเป็นธรรมดา ธรรมดาว่าอะไรว่าร่างกายนี้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่ธรรมดาของกาย ธรรมดาของจิตใจก็คือ สมหวังบ้างผิดหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอย่างไรใจเราจะยอมรับความจริงได้ อันนี้แหละคือศาสตร์ ที่เราจะมาฝึกให้ใจฉลาด การมาฝึกให้ใจฉลาดให้ใจยอมรับความจริงเข้าถึงความจริงได้นี่แหละที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน การที่ใจจะยอมรับความจริงได้นะมีทางเดียว พาใจให้เห็นความจริงบ่อยๆ